สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับสาวดอย สตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะสนทนาตามภาษาสาวดอยเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้ ตอนนี้ฝนตก เย็นสบายนิดนึง ก็ ช่วงนี้ ดูข่าวสารบ้านช่องแต่ละ ในบ้านเมืองเราเนาะ ก็ รู้สึกว่าหลายๆคนก็จะวิตกกังวลแล้วก็อาจจะมีทั้งตื่นตูมตื่นตระหนก แต่สำหรับสาวดอย สาวดอยมองว่าจริงๆแล้วบ้านเราหรือว่าที่ไหนๆอ่ะโรคทุกโรคมันก็น่ากลัวเหมือนกันหมดนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ ดำรงตนอยู่บนความไม่ประมาทเนาะ เพราะว่า ความไม่ประมาท มันก็จะช่วยให้เราแบบ รอดพ้นจากหลายๆสถานการณ์ได้นะ แล้วก็เกือบทุกสถานการณ์ด้วย อุ๊ย เสียงฟ้า เสียงฟ้ามา ตอนนี้ สิ่งที่เรา จะ อยู่ กับทุกๆวันได้ มันก็ เราต้องอยู่อย่างมีสติ อันนี้มุมมองสาวดอยเองนะ คือเราต้องมีสติให้มาก ไม่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรอ่ะ เราก็ต้องตั้งสติก่อนอย่าเพิ่งตื่นตูมจนเกินไป สาวดอยเองอาจจะนั่งทำงานอยู่ตรงนี้ แต่ก็ใช่ว่ามันจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกก็จริง แต่แต่ละวันแต่ละวันอ่ะ เราไม่รู้ว่าคนที่เขาเวียนไปเวียนมาใกล้ๆเราเนี่ยเขาไปไหนมาบ้างเนาะ บางทีเขาก็อาจจะแวะเวียนมาทักทายเราอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันไม่ มันไม่ได้มีใครที่ว่าจะมานั่งทำงานเหมือนสาวดอยทุกคน คนอื่นเขาไปที่ ที่โน่นที่นี่ แต่มันก็อาจจะเสี่ยงน้อยกว่า บุคลากรที่ทำงานอยู่ในเมือง อยู่ในโรงงาน อยู่ในไหนๆที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆ อยู่ในพื้นที่แออัดอะไรแบบนี้เนาะ ก็ นั่นแหละ ความไม่ประมาท วิธีป้องกันที่เขามี สอน เราก็ทำตามไป เขาให้ กินอะไรเหมือนตอนเนี้ย นะ ทั้งวิธีป้องกันและแก้ไขมันก็น่าจะเป็นจำพวกผักขมๆทุกชนิด กินกินไปเถอะค่ะ ดีมีวิตามินหรือจะไม่ขมก็ช่าง ขอให้มันเป็นผักเป็นผลไม้อะมันจะดีหมด เพราะว่าพวกนี้สารอาหารมัน มันจะมามีเต็ม เนาะ เรากินผักหนึ่งต้นเราก็ได้เต็ม มันไม่ต้องผ่านการสกงสกัดอะไร นอกจากที่ว่าคนที่เขาไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้กินผักสด มันก็อาจจะต้องกินผ่านจาก ที่เขาทำมา อันนี้ก็ ก็ดีอยู่เหมือนกันนั่นแหละ ก็กินไปดีกว่าไม่กินนะคะ สำหรับสาวดอยเอง ตอนนี้ ก็อยู่อย่าง นั่นแหละ ต้องตั้งสติเยอะๆ ถึงจะนั่งอยู่ตรงนี้เฉยๆ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจออะไรนะ เจอเยอะอยู่เหมือนกัน เวียนมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เดี๋ยวไอ้นู่นมา เดี๋ยวไอ้นี่มา ถ้าสติแตกก็คงต้องไปหลุด แต่มันก็ต้องตั้งสติกัน ว่าด้วยสตินั่นแหละ <laughs> บางทีก็อาจจะมีหลุดเหมือนกัน <laughs> แต่ก็แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เยอะไม่เยอะ ตอนนี้สาวดอยก็ปฏิบัติธรรมในแบบของสาวดอย ก็เนี่ยปฏิบัติทำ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  ทอผ้าค่ะ ทอผ้า ทำกิจวัตรประจำวันของสาวดอย ก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะสาวดอยไม่มีอะไรนอกจากไอ้นี้ แต่เดี๋ยวถ้าผืนนี้เสร็จก็คงจะต้องไปคั่ว คั่วสมุนไพร คั่วตะไคร้อะนะ เพราะว่าสาวดอยทำแปรรูปสมุนไพรด้วย กินมั่งขายมั่งก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะออเดอร์มานะ สาวดอยไม่ไม่ไม่ค่อยได้โปรโมทนะ เพราะว่าส่วนมาก สาวดอยจะทำแบบบ้านๆ สาวดอยก็เลยไม่โปรโมทเยอะ ส่วนมากก็จะพูดพูดคุยกันโดยตรงสายตรงมากกว่า แล้วสาวดอยเองก็กำลังผลิตก็ ไม่ ไม่มีมากพอที่จะ ถ้าเกิดมีออเดอร์ทีละเยอะๆ สาวดอยก็ไม่ไม่มีวัตถุดิบหรือว่ากำลังผลิตพอ เพราะสาวดอยทำเองคนเดียวทุกขั้นตอน นะคะ สำหรับ คลิปนี้ ก็คงไม่มีอะไร แต่ก็ขอฝากท้ายคลิปไว้นิดหนึ่งว่า คนเราอ่ะ ทุกวันนี้ส่วนมากจะไขว่คว้าหาความสุขนะ พยายามที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อหาความสุขมาใส่ตัว วิ่งหาความสุขไปรอบโลก แต่ จริงๆแล้วเราลืมไป ว่าความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ไหน ความสุขมันก็อยู่ในใจของเรา เพียงแต่ที่ความสุขมันไม่ออกมาหรือว่าเรามองไม่เห็นสุขนั้น เพราะความทุกข์มันทับถมอยู่ สำหรับสาวดอย สาวดอย ไม่ไม่พยายามที่จะไขว่คว้าหาความสุข แต่สาวดอยฝึกพยายามที่จะทิ้งทุกข์ทิ้งทุกข์ทุกข์อะไรก็พยายามฝึกทิ้งทิ้งทิ้ง แล้วสาวดอยก็ได้รับรู้พอทุกข์มันน้อยลงสุขมันก็ขึ้นมา อันนี้ก็แนวทางปฏิบัติในแบบของสาวดอยนะ หากเพื่อนๆท่านไหนได้มาฟังจะลองไป ทำดูบ้างนะ ก็ นะ มันเป็นปัจจัตตัง ปฏิบัติเองรู้เอง นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ สาวดอย สตอรี่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม เพื่อนๆท่านไหน คนสวยคนหล่อคนน่ารักที่เข้ามาชมคลิปของสาวดอย สตอรี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งระฆังกองยาวกลิ้งกลิ้งกังกังให้สาวดอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเน้อเจ้า บ๊ายบาย